สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ ครูเชียงรายนะครับ เว็บไซต์ครูเชียงราย ดอท เน็ต นะครับ ก็จะมาแนะนำ วิธีการเอารูปภาพนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ออกมาใช้นะครับ วิธีการเอารูปภาพในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ออกมาใช้นะครับ มีวิธีการง่ายๆดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ พอดีผมใช้ เวอร์ชัน สองพันสิบสาม นะครับ ไฟล์จากนั้นไปที่ Save As นะฮะ ถ้าเป็น สองพันสิบ สองพันเจ็ด ก็ Save As เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ เลือกไปที่ Browse นะฮะ ก็คือ เลือก ที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ ผมเลือกไปที่ Desktop นะฮะ จากนั้นตั้งชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมาว่า เอา new folder นี่แหละครับผม จากนั้นนะครับ ก็ไปที่ file name นะครับ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ผมเอาชื่อเดิมนะฮะ จากนั้นนะครับ นี่สำคัญมากครับ ไปที่ save as type นะครับ เลือกเป็น เว็บเพจนะครับ เว็บเพจ แล้วก็ กด save เลยครับ จากนั้นนะครับไปดูที่เราเก็บไฟล์ไว้เมื่อกี้นะฮะ Desktop ผมนะครับ เก็บไว้ที่ใน new folder นี้นะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปดูในโฟลเดอร์นี้นะฮะ จะมีรูปภาพอยู่ในนี้นะครับ เราก็นำมาใช้งานได้เลยนะครับ อ่านี่ครับ เราก็สามารถนำมาใช้งานได้เลย นะครับ เสร็จแล้วครับผม